ถ้าเราปล่อยไฟฉายหนึ่งกระบอกให้ตกลงไปในมหาสมุทร แสงจะดับหายหลังไม่กี่สิบเมตร ที่ลึกลงไปกว่านั้น คืออาณาจักรของความมืด ความหนาว และแรงดันที่มากพอจะบีบโลหะให้บิดงอ และที่ลึกที่สุดของโลก คือ ร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา ที่นั่นแรงดันมากกว่าผิวน้ำราวพันเท่า แต่มันไม่ได้ว่างเปล่า ที่นั่นมีชีวิต มีเรื่องราว และมีความลับของโลกที่เรายังไม่เข้าใจ ร่องลึกมาเรียนาอยู่ในแปซิฟิกตะวันตก ใกล้หมู่เกาะมาเรียนา ซึ่งเรียงตัวยาวจากเหนือสู่ใต้ แนวร่องคล้ายแผลยาวบนพื้นมหาสมุทร ส่วนที่ลึกที่สุดที่เรารู้จัก เรียกว่า Challenger Deep หลุมรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ก้นร่องลึก ที่นี่ไม่ใช่แค่ต่ำกว่าผิวน้ำ แต่มันต่ำกว่าระดับทะเลที่เราคุ้นเคยหลายเท่าของภูเขาสูงบนบก ถ้าคุณเอาเอเวอเรสต์มาวางลงไป ก็ยังไม่พ้นน้ำ ความลึกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลจากการหมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก เมื่อแผ่นมหาสมุทรที่เก่ากว่า หนาแน่นกว่า ค่อยๆเลื่อนและดิ่งลงใต้แผ่นอีกผืน มันฉีกผิวมหาสมุทรให้กลายเป็นร่องลึกยาวมหึมา ใต้ร่องลึกคือเส้นทางดิ่งสู่เนื้อโลก ที่ซึ่งหินร้อนและแรงดันกำลังรีไซเคิลแผ่นเปลือกโลกให้กลับสู่ธาตุพื้นฐาน ร่องลึกจึงเป็นขอบเขตของแผ่นดินขนาดยักษ์ และเป็นบันทึกการเคลื่อนไหวของโลกที่ยังมีชีวิต มหาสมุทรมีชั้นของความลึกเหมือนบันได ลงสู่อีกโลก จากผิวน้ำที่อาบแสงไปยังโซนพลบค่ำและกลางคืนชั่วนิรันดร์จนถึงฮาดาวอาณาจักรของร่องลึก ในฮาดาวโฟตอนคือสิ่งหรูหรา อุณหภูมิต่ำ แรงดันสุดโต่ง และทุกอย่างช้าลงราวกับเวลาเปลี่ยนความหมาย เพื่อไปถึงก้นสมุทรมนุษย์ต้องเขียนกติกาใหม่ให้กับวิศวกรรม จากยุคบาทิสคาฟที่ถ่วงลูกเหล็กลงลึก ค่อยๆวิวัฒน์สู่ยานทรงหยดน้ำ โครงสร้างทรงกลมหนา วัสดุโลหะพิเศษ หน้าต่างขนาดเล็กที่รับแรงดันได้ และระบบลอยตัวที่ต้องไม่พลาด แต่ทุกเมตรที่ลงลึกคือความเสี่ยง ไม่มีห้องฉุกเฉิน ไม่มีที่ว่างให้ความผิดพลาด นี่คือศิลปะของการอยู่รอดในสถานที่ที่โลกไม่เตรียมไว้ให้เราหายใจ แม้แรงดันจะโหดร้าย แต่ชีวิตก็รุกคืบ โปรตีนของสัตว์น้ำลึก ถูกปรับแต่งให้ทำงานได้ในแรงดันสูง ไขมันและเยื่อหุ้มเซลล์มีโครงสร้างที่ยืดหยุ่นเมื่อถูกบีบ กระดูกบางชนิดลดหรือต่างไปเพื่อไม่ให้เกิดโพรงอากาศ และร่างกายจำนวนมากยอมช้าเพื่อแลกกับการอยู่ได้ พวกมันกินอะไร กินหิมะทะเล เศษอินทรีย์วัตถุที่ตกจากบนฟ้า บางแห่งมีสายพ่นเคมีที่เลี้ยงจุลินทรีย์ได้ โดยไม่ต้องพึ่งแสง โลกอีกแบบที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากดินแดนใต้พื้นมหาสมุทร ความลึกไม่ได้ตายด้าน มันคือห้องทดลองเคมีของโลก จุลินทรีย์บางชนิด กินสารประกอบอนินทรีย์ เปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นชีวภาพ วนเวียนคาร์บอนไนโตรเจนกลับสู่ระบบนิเวศ การทำความเข้าใจชีวธรณีเคมีที่ความลึกสุดโต่งอาจพาเราไปถึงคำถามใหญ่ ชีวิตเริ่มต้นอย่างไร บนโลกที่มืดและร้อนในอดีต และถ้านอกโลกมีมหาสมุทรใต้พื้นดาว ชีวภาพแบบนี้อาจเกิดซ้ำ ขอบแผ่นเปลือกโลกคือละครโรงแห่งแรง แรงเสียดทานและแรงสะสมที่ปลดปล่อยเป็นแผ่นดินไหว เมื่อพื้นทะเลขยับ ฉากที่ผิวน้ำอาจกลายเป็นสึนามิ ใต้ท้องทะเลยังเต็มไปด้วยเสียง เสียงคลื่น ภูเขาไฟใต้ทะเล สัตว์ทะเลลึก และบางครั้ง เสียงที่เราไม่รู้ว่าเป็นของใคร ความลึกลับที่เตือนว่าเราเพิ่งเริ่มฟังภาษาของทะเลเท่านั้นเอง แม้ที่ลึกที่สุด เราก็ทิ้งเงาของเราไว้ เส้นใยจิ๋ว เศษพลาสติก ขยะจากกิจกรรมมนุษย์เดินทางผ่านกระแสน้ำและตกสู่ก้นสมุทร เรื่องนี้ไม่ได้มีคำตอบง่ายๆ แต่การรู้ว่าขยะไปไกลได้ขนาดไหน คือจุดเริ่มของการออกแบบนโยบาย วิถีการใช้ และระบบเก็บกู้ที่รับผิดชอบมากขึ้น ทะเลลึกไม่ใช่ถังขยะ มันคือบันทึกของโลกทั้งใบ การสำรวจวันนี้พึ่งยานไร้คนขับ หรือ เอ ยู วี หรือ อาร์ โอ วี ที่ลงลึกนานขึ้น ฉลาดขึ้น และปลอดภัยขึ้น เซ็นเซอร์ตรวจวัดความดัน อุณหภูมิ เคมี น้ำหนักเบาแต่ทนแรงดัน แบตเตอรี่พลังงานสูง ปัญญาประดิษฐ์คัดภาพแผนที่อัตโนมัติ ทำให้เราเห็นพื้นที่กว้างขึ้นในเวลาน้อยลง ทุกชิ้นส่วนคือด่านทดสอบของวิศวกรรม เพราะผิดพลาดไม่ได้เมื่ออยู่ใต้แรงดันระดับฮาดาว คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความท้าทายเพียงอย่างเดียว แต่คือความรู้ใหม่ที่ย้อนกลับมาช่วยมนุษย์ กายวิภาคของปลาหรือจุลินทรีย์ภายใต้แรงดันสูง แนวคิดวัสดุ ยา โปรตีนที่ทนสภาพสุดโต่ง แบบโมเดลธรณีภาคใต้ร่องลึก เบาะแสการเกิดแผ่นดินไหว สึนามิ และระบบเตือนภัยที่ดีขึ้น และโลกใต้มหาสมุทรมืดนี้ คือบทเรียนสำหรับการค้นหาชีวิตในมหาสมุทรใต้ผิวดาวดวงอื่น ที่ก้นสมุทรมาเรียนา เราเห็นโลกที่ไม่เหมือนโลก อาณาจักรของความมืด แรงดัน และชีวิตที่ดื้อดึง ทุกเมตรที่ลงไปไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าเรากล้าแค่ไหน แต่เพื่อเข้าใจว่าธรรมชาติซับซ้อนแค่ไหน และเราพึ่งพามันเพียงใด คำถามคือ ความลับถัดไปที่คุณอยากให้เราไปค้นหาคืออะไร ถ้าคุณชอบสารคดีลึกลับแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกระดิ่งตำนานต้องสงสัยไว้ครับ ตอนหน้าพบกัน